สวัสดีครับพี่น้อง FC ไข่บ้านสร้างอาชีพทุกท่านครับ นะครับวันนี้วันที่6ครับวันที่6เราก็จะพามาดูหนอนที่เราเลี้ยงไว้นะครับหนอนที่เราเลี้ยงไว้ วันก่อนนี้ที่วันที่4เอามาปล่อยนะครับ พี่น้อง นี่ดูครับ เห็นไหมอ่ะพี่น้องเห็นไหม นี่ ครับมันออกจากไข่แล้วครับพี่น้องมันเริ่มออกจากไข่ ออกเยอะแล้วนะครับอาจารย์จับดิ จับถังก่อน เนี่ยฮะมันเริ่มออกจากไข่มาเยอะเลย เนี่ยนะ มันไม่ชอบ ไม่ชอบเปียกนะครับไข่มันเนี่ยมันยังจะออกอีกนะครับตอนนี้ นี่มันออกมายกออกไป ยกไปเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนี่ครับพี่น้องครับ ดูนะอันนี้แฉะ อาหารแฉะมันก็จะโตเร็วครับถ้าอาหารแห้งมันจะโตช้า นี่ถ้าอาหารแฉะนี่จะเดินเต็มหมดเลยครับเนี่ย เดินเต็มหมดเลยเราก็จะใช้ลำโรยลงไปเอาจารย์ลงโรยตรงนี้ โรยข้างก่อนทำโรยเหมือนนั้นนะ นี่ครับเอา จะใช้ลำโรยแล้วครับวันนี้ ลำโรยเพื่อไม่ให้เขาตะปีนตะป่ายขึ้นมาข้างรังนะครับถ้าเปียกนี้โรยถ้าเปียกนี้เขาขึ้นได้หมดเลย โอ้นี่หนาแน่นเกินไปด้วยซ้ำไปเอาโรยมาในภาชนะอาหารนี่เลย เดี๋ยวเราวันนี้นะครับพี่น้องเราจะเอาผลไม้มาใส่แล้วครับ เพิ่มลำไปนิดนึงเพื่อกันไม่ให้เขา ตะปีนตะป่ายเสร็จแล้วเราก็จะเสริมเป็นผลไม้ให้เขาครับ เสริมเป็นมะม่วง เสริมเป็นมะม่วงอันนี้ก็ใส่ไปด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมีผลไม้มาเสริมตอนนี้ผมยังไม่ได้เก็บนะครับจานยังไม่ได้เก็บผลไม้มา เอาโรยไปบนไข่มันโอเคนั่นแหละ ทั้งสองอันเลย อันโน้นนะ อันนี้เรา เอามาทำหมดแล้วครับพี่น้อง ทั้งหมดเราทำไว้2 4 6 2 4 6 7 8 ลังนะครับ ทำไว้8จานอย่าเพิ่งหมดนะมีอันนี้อีกลังนึง นี่ข้างในนี้8 ลัง หนอนออกเยอะมากครับโอ้โหผมซื้อมา40 กรัม ซื้อเยอะไปครับพี่น้องถ้าพี่น้องจะทดลองเลี้ยงแรกๆนี้ ซื้อแค่สัก20 กรัมนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับซื้อ20 กรัมก็เหลือเฟือ อันนี้ผมซื้อมา40 กรัมเลยครับ40 กรัมนี้เยอะเยอะมากครับเยอะมากหนาแน่นเดี๋ยวเราต้องเพิ่มอาหารให้เขาแล้วครับ เราต้องเพิ่มอาหารให้เขาแล้ว เพราะว่า เขากินเก่งมากครับ นี่แค่วันที่6ไหนออกมานี่ก่อนอาจารย์ยกออกมาให้ดูก่อน อันนี้แค่วันที่6นะครับ แค่วันที่6เองยัง ยั้วเยี้ยหนาแน่นขนาดนี้ เดี๋ยวถ้าเกิด วันที่14นี่จะขนาดไหนครับนี่พี่น้องดูสิครับเขาขึ้นมา อันนี้แห้งเนาะอันนี้แห้งเขาก็เลยอยู่ในชานลองคนดูที่นี่ให้อาจารย์ที่ คนที่อาหารมันอะ แหวกที่อาหาร โอ้โหเดี๋ยวครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับพี่น้องดูดิ หนาแน่นหมดเลยครับยัวเยี้ยไปหมดเลย นี่เป็นอาหารโปรตีนสูงนะครับเอาโรยไป พอเราเลี้ยงอย่างเงี้ยครับพี่น้องเหมือนเลี้ยงจิ้งจกเลยนะ จิ้งจกมาเต็มหมดเลยครับตามข้างๆกล่องข้างๆรัง เนี่ยเอาโรยหมดเลย นี่พี่น้อง เป็นผลได้จาก การเลี้ยงเพื่อจะให้ไก่กินนะครับลงทุนซื้อไป220 บาท เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคุ้มไหม8 ลังนี้จะได้หนอนสักกี่กิโล นะ ทดลองดูครับทดลองเลี้ยงแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะ เข้าพอเลี้ยงเป็นแล้วเราก็จะทำขยายไปเรื่อยๆนะฮะขยายไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน นะครับเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยงแม่พันธุ์ด้วยนะครับเลี้ยงแม่พันธุ์เพื่อให้เขาไข่ออกมาเอง เนี่ยก็การเลี้ยงลูกเนี่ยครับเดี๋ยวมันจะเป็นดักแด้มันจะแพร่พันธุ์เป็นแม่พันธุ์ได้ พอเป็นแม่พันธุ์เราก็จะเก็บไข่เองได้นะในอนาคต ลงทุนครั้งเดียว อันนี้ผมก็ กำลังวางแผนอยู่นะครับว่า ในสุดท้ายแล้วผมจะต้องเลี้ยงแม่ทำเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ด้วย นะครับเดี๋ยวจะแบ่งทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยเลย นะพี่น้องติดตามตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ